สวัสดีครับพบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ วันนี้เฮากับมารับรถนะครับเนาะ รับรถ FXZ 270 นะครับ เป็น ไปร่วมงานครับของ ทีมงานแพรวาเฮานะครับ นี่ก็เป็นรถเจ้านายเพิ่นซื้อไว้นะครับ มื้อนี้เฮามารับรถเนาะ ฟังเสียงเครื่องเนาะ ครับรถมันหลายครับรถหลาย รถหลายครับ นะ รถมันหลายครับ เป็น270นะครับ270แท้นะครับ ถ้ารถสภาพก็ พอเบิ่งได้ครับพอเบิ่งได้เนาะ พอเบิ่งได้ ครับ ว่าครับโอ้รถหลายเนาะครับ มาเบิ่งนะครับ สองขั้นครับ ช่างไปรวมทีมสองขั้นครับเป็นหัวเดก้าคือกันครับ270ครับ270เป็น สภาพพอใช้ได้ครับ เป็นรถเก่าครับผมรถเก่า เนาะเจ้านายเพิ่นมา สั่งจองไว้เนาะครับเนาะ ครับ ด้านณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ รถหลายครับ10 ล้อรถพ่วงมีเบิดครับ โอ้ทั้งละล้านพุ่นครับทั้งพุ่นก็มีครับ ครับณรงค์ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเกาะลึกนะครับเดี๋ยวให้ไปถึง บ้านกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายจอลึกให้เบิ่งนะครับ ช่วงล่างเบิ่งนะครับ จะน่ายเบิ่งจองไว้ครับ มารับรถแต่เพิ่นครับ มารับรถเนาะ รอแนวนะครับทุกอย่าง สภาพ เอายกหัวได้บ่พอครับนี่ บ่เอา บ่ นี่นะครับ
น้ำมันอหย่างน้ำมันเทอร์โบบ่
ไปเลยพ่อ เข้าไปเส้นเลยพ่อยังไงก็ต้องเอาพ่อลูกพี่มาจำไว้เลยเด้ ครับบ่ต้องติดครับ
เครื่องเดียวกันปะ
เบิ่งเอกสารการโอนมาเดี๋ยวเพิ่นเตรียมให้นะแม่
เครื่องเดียวกันปะ
ไปพ่อ วันนี้เลิกดีครับเลิกดี ได้รถเข้าไปใส่ในงานเนาะ ครับวันนี้มารับรถครับ สภาพก็ เก่ากับว่าเก่าครับผม แล้วสภาพก็ยัง น่าจะใส่ได้เนาะ ใส่ได้เจ้านายเป็นจองไว้ครับ270ครับ เป็นเครื่อง270เนาะ หัวเดก้านะครับ ดำเป็นก็สาดสีให้ไหมครับ สภาพก็พอใส่ได้ครับสภาพพอใส่ได้ เสียงก็ยังมวนอยู่ครับเสียงมวนอยู่ เป็นปั๊มสายเนาะปั๊มสาย นะครับ สายไม้นะครับ ปรับปรุงใหม่เนาะ ราคา1 ล้านนะครับ มาสมราคาบ่ครับก็ ขนาดที่สมราคานะครับเพราะเจ้านายมันมาเบิ่งเองเนาะ ครับราคา1 ล้าน 1 ล้าน ทะเบียนมุกดาหารนะครับรถนี่มาจากมุกดาหารครับ โอ้นี่ข้างหน้าก็มีครับ ทะเบียนมุกดาหารเนาะ ก็เบิ่งบ่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็พอเบิ่งได้นิดๆหน่อยๆครับ เรื่องของรถเนาะ ครับ รถเก่าบางเทื่อเราซื้อเราก็ต้องทำใจครับ ในการต้องซ่อมบำรุงซ่อมหยัง มันบ่คือรถใหม่ๆครับแล้วรถปีใหม่ๆนี่ มันจะชัดเจนนะครับ เบิ่งหม้องไหนก็สิงามไปเบิดนะฮะนี่รถระดับ10กว่าปีนะฮะ รถ10กว่าปีแล้ว ก็ยังว่านะฮะเพราะเราต้องไปซ่อมแซมไปปรับปรุงดูแลให้ดี มันก็จะอยู่กับเราได้อีกนานนะครับ ถังน้ำมันคล้ายๆหรือถังพรีเมียมนะครับ มอง แต่เพิ่นนำมาพ่นเป็นสีดำนะครับ ท่อแต่งนะท่อแต่ง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ ช่องต้นไทย ชาแนล นำด้วยครับเด้อ ฝากเบิ้งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ